สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chatba อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็มาแหวกแนวนิดนึงนะฮะในการแนะนำใช้ skill นะครับในการเอ่อล็อกหลบหรือว่าเพิ่มโอกาสในการเข้าทำประตูนั่นเองนะครับมาที่ร้านค้ากันก่อนอันนี้คือแนะนำตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อ skill นะครับหรือว่าไม่ได้ซื้อท่านะครับเราก็เข้ามาก่อนแล้วก็มาที่ทรัพยากรนะครับก็มาที่ท่า skill ครับหรือว่าจะเป็น skill move นั่นเองถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ของผมอ่ะซื้อมาแล้วเนาะก็จะใช้เป็นห้าร้อยเพชรแดงถ้าภาษาไทยจะเป็นคำว่าเปลี่ยนเลนครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น lane change เราซื้ออันนั้นเลยนะครับโอเคนะ แล้วก็มาที่ทีมของฉันแล้วก็ my team ของเรานั่นเองก็คือเข้ามาที่ทีมนั่นแหละนะครับเข้าไป นะครับแล้วก็มาที่ท่า skill ครับ ท่า skill หรือว่า skill move ช่องที่สามอ่ะอ่ะเอาง่ายๆอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ทุกคนเนี่ย skill จะไม่เหมือนกันถูกไหมสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะวาง skill เปลี่ยนเลนหรือว่า lane change อยู่ที่ซ้ายบนขวาล่างนะครับ เราก็เลือกเอา อ่าถ้าเราจะเอาเลือกช่องที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเป็นกดด้านซ้ายคือจะใช้ท่าเป็นเปลี่ยนเลนนะครับถ้าเราสนใจเป็นด้านบนแล้วก็มาที่ช่องที่สองแล้วเราก็กดเปลี่ยนนะครับอ่ะสมมติว่าผมเป็นด้านซ้ายนะเวลาจะใช้ท่าคือกดด้านซ้ายมันจะเป็นรูปอยู่นะฮะเป็นลูกศรสีขาวนะครับนั่นแหละก็คือด้านซ้ายถ้าใครถนัดล่างขวาก็เลือกอันนั้นแล้วเราก็เลือกคำว่าเปลี่ยนครับคือตอนแรกอาจจะเป็นเอ่อ skill อื่นนะครับแล้วเราก็มาเลือกเปลี่ยนเลนหรือว่า lane change นั่นเองนะครับแล้วเราก็เปิดใช้เนี่ยเหมือนมันจะมีด้านขวานะครับเปิดใช้ skill เราก็เปิดใช้ครับทุกคนน่าจะเป็นหรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยท่านี้มันคือเป็นยังไงท่าทางมันเป็นยังไงกด play ได้ครับดูท่าได้ นะครับมันก็จะเล่นให้ดูครับอ่ามันก็เปลี่ยนเลนประมาณนี้นะครับอ่ะก็คือเปลี่ยนเลนอย่างแรกต้องมีนักเตะสี่ดาวครับเพราะอะไรที่ผมเวลาผม stream สดเวลาผมเล่นสดๆเนี่ยผมก็จะบอกตลอดว่าเอ้ยผมจะแนะนำเป็นนักเตะสี่ดาวนะครับทั้งกองกลางกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาก็ว่าไปนะครับมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นก็คือต้องใช้เปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในการเอา skill เข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแม่งเล่นทั้งสองอ่ะเอา head to head ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูรีวิว skill move เปลี่ยนเลนใน head to head นะครับมาเริ่มกันนะฮะตอนนี้ก็ rank ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น ก็มาดูกันว่าความยากง่ายเนี่ยมันก็อยู่ตาม rank ของเราด้วยนะครับก็ต้องดูด้วยว่าจะใช้ท่าเนี่ยจังหวะไหนนะครับก็เดี๋ยวผมจะ อลองทำให้ดูแล้วกันนะฮะแต่ก็อยู่ที่นิ้วของแต่ละคนว่าจะ คล่องแค่ไหนฮะก็ผมแนะนำอย่างเดียวคือไปเล่นแบบให้มันคล่องก่อนนะครับไปเล่นแบบไม่ต้อง rank ก่อนก็ได้อะไรเงี้ย เราต้องส่งให้กับนักเตะสี่ดาวก่อนนะฮะเอามานี่เตาเลสเนี่ยผมของผมดันไปซ้ายนะของผมดันไปซ้ายนะครับเวลาเลี้ยงเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดวิ่งก็ได้ครับมาเข้าใกล้ๆแล้วก็เราค่อยกดโยกครับ กดซ้ายอ่ะกดซ้ายจะติดนิดนึงคือถ้าบางมุมมันก็จะเสียจังหวะนะครับคือจริงๆเราจะต้องเข้ามาตรงๆอ่ะครับคือใน head to head เนี่ยก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะถ้าเล่นกับคนเนี่ยแต่ถ้าเล่นกับบอทจะง่ายนะจะมีโอกาสทำอ่าผ่านบอทได้ง่ายนะครับลองดูเนาะอ่ะนี่เราเราเข้ามาประมาณนึงของเอ่อคู่ต่อสู้ครับแล้วเราก็กด
Solo.
กดใช้เห็นไหมมันก็จะหลบนะครับวันนี้อ่ากดใช้นะครับของผมดันซ้ายนะครับอ่ะดันถ้าสองตัวแบบนี้ก็ผ่านยากนิดนึงบัลหลักลองยิงครับแต่ติดไปนิดนึงครับซีดานครับยอกหลบอ่าลอกหลบโยกหลบเปลี่ยนเลนเปลี่ยนขึ้นไปข้างบนเปลี่ยนเลนเปลี่ยนติดคือบางคนเนี่ยบางทีมที่เราเจอเนี่ยบางทีเขาก็แบบเล่นเป็นอ่ะนะมาครับมาโยกซ้ายครับเอาต้องต้องใกล้ๆหน่อยฮะถ้าห่างเกินก็อาจจะยากนิดนึงอ่าประมาณนี้ซาร่ามาแล้วครับโยกไปทีนึงเลยโยกไปหนึ่งทีอ่ะโยกไปหนึ่งทีได้อยู่นะโยกไปหนึ่งทีแล้วก็ปั่นไปเลยฮะเรียบร้อยฮะมามาดูในโหมดของ วี เอส เอ กันบ้างในการใช้เปลี่ยนท่าหรือว่า Lane Change นะครับอันนี้ก็จะใช้ง่ายเพิ่มโอกาสในการทำประตูได้เร็วนะครับผมมาดูเลยฮะคือเกมแรกก็จะมาตรงๆเลยใช่ไหมจะได้ใช้แน่นอนครับเนี่ยมาตรงๆอย่างนี้ครับแล้วก็คืบหนึ่งแล้วก็โยกไปเลยครับแล้วก็ยิงนะครับมันก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็มันจะช่วยในทางมุอ่าเนี่ยแบบเนี้ยมันจะช่วยได้แต่อันนี้มันไม่มีสี่ดาวนะครับเราก็ต้องใช้ท่าอื่นมาดินี่ก็ยิงเข้าไปฮะจังหวะนี้ก็โอเคครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเอ่อ skill ท่าเปลี่ยนเลนหรือว่า lane change นะครับก็หอมปากหอมคอนะสำหรับใครที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาลองแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนรอคลิปหน้าสวัสดีครับบาย